ค่ะวันนี้ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ วันนี้หมวยมาเปิดพลังกับอาจารย์ธนวัฒน์อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาเปิดที่ภัตตาคาร อะไรนาทองนะคะ
นาทองครับนาทอง
วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะแต่ว่าออกสื่อไม่ได้เป็นคนดังนะคะ
อืม
ให้นั่งอยู่ข้างหลังกล้อง วันนี้หมวยก็ ออกจริงๆอยู่ข้างหลังนี่เพียบเลยนะคะ แบบยศสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่วันนี้ ให้ดูแค่อาจารย์ธนวัฒน์แล้วก็ให้ดูคนที่ออกได้นะคะ คนที่ออกไม่ได้นี่ อยากรู้สิว่าเป็นใครไม่ให้รู้หรอก <laughs> อาจารย์เชิญค่ะ
ขอได้ติดตามตอนต่อไป
สวัสดีครับผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับพลังหยินหยางสมเด็จพระจารย์โตนะ
ค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อาจารย์ธนวัฒน์ได้เปิดกระเป๋าตังค์โทรศัพท์แบงค์นะครับให้เขาร่ำรวยนะครับ แล้ววันนี้ก็เปิดพลังงานให้กับเจ๊หมวยเบิกบานนะครับ
ค่ะ
ได้มาโอกาสนะเจอลูกสาวนะครับในอดีตชาตินะครับ
ค่ะ แต่ลูกสาวเขาเป็นอยู่ในข้าราชการใหญ่โตเขาออกสื่อไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายมากนะครับคนหน้าตาดีๆสวยๆเนี่ย
เสียดายจัง เนี่ย
เจออาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
ไม่เป็นไรวันนี้อดีตชาติเขาบอกว่านี่เป็นแม่เขา คุณแม่ออกทุกวัน
ออกทุกวันเลยนะ
คุณแม่ออกหน้าจอทุกวัน
แต่ที่รู้ๆนะครับว่าสายยานพญานาคสีดำเนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ
รวยนะครับ
สาธุเลยค่ะ
มีสมบัติเยอะนะครับ
เยอะมากเลยนี่ก็หยกแท้นี่ก็โอ้ยนี่เหล็กไหล
เหล็กไหลนะครับ
นี่ตระกูลดังให้มา
มีของ ดีๆอาจารย์ธนวัฒน์เคยมอบให้ไหมครับ
มีค่ะ
มีนะ
นะ
มีเยอะค่ะ
เยอะเลยนะ
มีในกระเป๋าค่ะ
อันนี้ก็ได้มอบให้กับลูกศิษย์นะครับที่เขาเลี้ยงข้าวอาจารย์ธนวัฒน์นะครับวันนี้โชคดีมาก
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะมาเจออาจารย์ธนวัฒน์ได้นะต้องนัดนะครับไม่นัดไม่เจอนะครับ
คิวไม่ว่างนะคะ
คิวเยอะครับ ไปทั่วโลกนะครับดังไปทั่วโลกนะครับสิ่งที่เราดังนี่ไม่ใช่ดังว่าอะไรนะครับ เขาติดตามเรานะติดตาม
ค่ะ
เปิดพลังให้เขาเขาก็ร่ำรวย
ก็คือใครมาทำใครอาจารย์เปิดให้ใครแล้วคือได้ผล
ได้ผลครับ
แล้วลูกศิษย์อาจารย์ก็แห่มาเยอะมากทุกคนก็จะมาติดต่อทั้งที่ช่องหมวยจะเยอะมากถามว่าเมื่อไหร่จะเจอมีโอกาสเจออาจารย์ธนวัฒน์
เยอะมากนะครับ แต่ ส่วนใหญ่ก็ถามเรื่องโชคลาภนะครับ
ค่ะ
ว่าถูกหวยไหมอย่ามาเป็นลูกศิษย์นะครับ
ส่วนมากก็นี่เดี๋ยวถูกหวยนะทำต่อไปเดี๋ยวถูกหวยนะ
ต้องถูกต้องถูก
ค่ะ
แต่คุณต้องมีใจนะครับถ้าคุณไม่มีใจนี่รับรองได้คุณไม่ได้เจออาจารย์ธนวัฒน์แน่นอนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้เกียรตินะครับเราจะเปิดพลังจักรวาลให้กับลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเปิดให้เขาร่ำรวยทำธุรกิจ ธุรกิจก็จะมั่นคงนะครับจะเรียกทรัพย์ได้ทุกอย่างนะครับ ขายสินค้าก็ขายดีนะครับรวยเป็นว่าเล่นนะครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็เยอะนะครับมาทำ
ตั้งแต่อาจารย์เปิดนี้จะมีเงินอากาศมาแบบปุ๊บๆเลยค่ะ
เราสามารถหยิบเงินในอวกาศได้นะครับทั่วโลกได้
ฟึบ กำไปเลย
เพราะมันเป็นพลังจักรวาลนะครับ ซึ่งสามารถแป๊บเดียวนะครับสื่อสารไป
เรียกคริปโตเคอเรนซี
ใช่
เงินดิจิตอล
อันนี้ไม่ต้องกับใครหรอกกับหมวยเลยการันตีว่า
ครับ
ตั้งแต่หมวยอาจารย์เปิดดวงให้หมวยนะคะตั้งแต่หมวย เริ่มเป็นนักข่าว
ครับ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็จนมาทำช่องของตัวเองด้วย บอกคำเดียวว่าปังจริงค่ะ
เยอะมากนะครับ
อ่า
เพราะเราได้คำตอบจาก ลูกศิษย์นะครับไม่ใช่อาจารย์ธวัฒน์โมนะครับ
ค่ะ
แต่เขาได้รับผลที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคนนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะท่านผู้ชมนะครับ
ใคร ใครที่ท้ออยู่มาเจออาจารย์ธนวัฒน์
มาหาอาจารย์ธนวัฒน์ได้ครับไม่เสียตังค์นะครับ
เลิกท้อทันที
ฟรีนะครับฟรี
ใครไม่มีแฟนก็จะมี
ค่ะ <laughs>
ใครไม่มีเงินก็จะมี
มีครับ
นี่ เป็นไงล่ะท่านเลขาท่าน
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เลขา ทีนี้คนไม่มีแฟนนี่ท่านเลขาต้องรับผิดชอบแล้วนะต้องคุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะทีเนี้ย
อ่ะคุยแล้วนะพี่เขากำลังจะมีนะ
นั่นนะ นี่อย่าบอกว่ามีแฟนสวยขนาดนี้
ไม่มีเนี่ยกำลังจะมีนะคะ
หาว่า นี่คนสวยๆ
ปรึกษาอาจารย์ธนวัฒน์ได้นะครับอยากมีแฟนอยากอะไรนะครับปรึกษาได้
คนสวยๆมักไม่มีแฟนนะคะ ปรึกษาหน่อยค่ะเป็นลูกศิษย์มานานแล้วทำไมไม่มีสักทีอะคะ
อันนี้เลือกมากนะครับเลือกมาก เลือกมากอย่างนี้
ครับ เขาหล่อรวยเก่ง
ถ้าไม่รวยนะไม่สามารถติดต่อเจ๊หมวยได้นะครับคุณจะมาจีบเขาจีบยากนะ
ค่ะ
เพราะมีคนจีบเยอะนะเรา มาแล้วมีเสน่ห์นะครับปลุกเสกก็มีเสน่ห์นะครับมีพลังงานนะครับทำให้หลงไหลเลยครับตอนตะกี้เราก็ไปถวายสังฆทานนะครับสาวเดินเข้าออกมาก็ยิ้มให้เลยนะครับ
น่า
มีพลังงานมากนะครับเสน่ห์แรงนะครับถ้าอยู่อาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงเรื่องจริง
บอกเลยครับเรื่องพลังพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะโกหกกันนะครับ
โกหกที่ไหนของหมวยมีคนคลั่ง
ทุกคน ข้างเลยนะ
จนไม่หลับไม่นอนแน่
<laughs> โอ้โห
คลั่งหนักเลยใช่ไหมคะพี่ก่อนนัด
หาที่ชาวบ้านก็ไปทั่วเลย
มีพยานมีพยานเขาคลั่งมากเลยนะคะคลั่งหมวยเนี่ย
นี่ลูกศิษย์ผมรวยกันทุกคนนะตอนนี้ ในภายในปีหน้านะเขาจะมีเงินเป็นร้อยล้านนะครับ ลองติดตามนะว่าสิ่งที่เราพูดไปอาจารย์ธนวัฒน์พูดไปเนี่ยจะเป็นความจริงไหมนะ ตอนนี้เราจะพยายามเปิดพลังให้เขานะครับเปิดเสริมพลังเสริมกระเป๋าตังค์ แบงค์นะครับให้เขาโทรศัพท์ เพื่อจะให้เขาสื่อสารไปทั่วโลกแล้วก็ร่ำรวยนะครับ ในอยู่อาจารย์ธนวัฒน์จำไว้นะครับต้องรวยทุกคนนะครับ <laughs> สาธุนะครับ
มา สาธุ อ่ะ เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
อันนี้เราเปิดพลังเลยนะครับพลังจักรวาลนะครับ
หยกไปไหน
เดี๋ยวยังไง
สร้อยหยกอาจารย์ไปไหนคะ
ต้องช่วยผมนะครับ สร้อยอยู่ข้างในแล้วนะครับเปิดพลัง
อ๋อเอาล้อม
วางได้นะครับทุกอย่างนะครับเป็นพลังงานนะครับ น้องเข้ามานี่เลยมานั่งนี่เลยครับ <coughs> เราอยู่ในรอบๆครับบริเวณ เดินไว้ก็ได้นะครับ
อ๋อเขานั่งไม่ได้
นะครับเราเริ่มต้นเลยนะครับ
ค่ะ
เขาห้ามนั่ง
ครับนะ <laughs> ได้ครับไม่เป็นไรครับเราตั้งจิตนะครับนึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ ครูบาอาจารย์เราคือสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ หลวงปู่เทพโลดอนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ขออัญเชิญพลังจักรวาลท่านนะครับเพื่อมาปลุกเสกกระเป๋าตังโทรศัพท์แบงค์นะครับ ขออัญเชิญพลังจักรวาลเราพูดตามเลยนะขออัญเชิญพลังจักรวาล
ขออัญเชิญพลังจักรวาล
สมเด็จพระจารย์โต
สมเด็จพุทธจารย์โต
หลวงปู่เทพโลกอุดร
หลวงปู่เทพโลกอุดร
เปิดเปิดเปิดพลังจักรวาลเปิด
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เปิดพลังจักรวาลเปิด
นะโมพุทธายะ
เปิดพลังจักรวาล
นะโมพุทธายะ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 
เปิดพลังจักรวาลนะโม
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
พุท ธายะ นะโมพุทธา
นะโมพุทธายะ
ยะ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
นะโม พุท ธายะ
เงินทองไหลมาเทมานะโมพุทธายะ
รวยรวยทุกคน เปิดพลังจักรวาลเปิดพลังนะโมพุทธยะเปิดนะโม
นะโมพุทธายะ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 
เปิดให้ลูกหลานร่ำรวยเปิดบารมีเปิดทรัพย์
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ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 
เปิดพลังจักรวาล ณบัดนี้เป็นต้นไป
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธยะนะโมพุทธยะนะโมพุทธยะ
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
เปิดเรียกเปิดพลังจักรวาล หมด
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
ทุกข์หมดโศ ก หมดโรคหมดภัย
สาธุสาธุข้าพเจ้านายจันท
เสนียดจันลายขอหายไปสิ้น
เจ้า มีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเงินทองไหลมาเทมาเงิน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเป็นที่เมตตาของคนทั่วไป
บุกเสก นะโมนะโมพุทธยะนะโมพุทธยะ
สาธุสาธุ
นะโมคิดเงินก็ได้เงิน
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
คิดทองก็ได้ทองสำเร็จทุกประการ นะโม พุทธยะ หมดสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา สำเร็จทุกประการ เรียกทรัพย์เรียกบารมีให้แก่ลูกหลานของเรา นะโมพุทธยะนะโม
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
พุทธยะนะโม พุทธยะ นะโม
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
พุทธายะ เปิดทรัพย์
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
บารมีของพญานาคทั้งหลาย ให้แก่ลูกหลานลูกหลานได้เกิดมาในโลกนี้
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
สำเร็จด้วยความร่ำรวยตลอดไป
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธา
นะโม นะโมนะโมนะโม
ยะ
เปิดพลังให้ลูกหลานด้วยเถิด
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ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 
ด้วยเถิดสาธุ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
ร้ายกลับเป็นดี
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะใครคิดอะไรกับลูกขอให้สมคิดเป็นไป
ร้ายกลับเป็นดี ร้ายกลับเป็นดีนะโม พุทธยะร้ายกลับเป็นดีกลับเป็นดี ให้อาถรรพ์จิตฐานจิต เข้าไปด้วยความร่ำรวยนึกอะไรก็สมปรารถนาตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปนะโมพุทธยะนะโม นะโมพุท
นะโมพุทธายะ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 
ธา ยะนะโมนะโมนะโม นะ โม พุทธายะ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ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 
รวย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 
นะโมพุทธายะ
รวย นะโมรวย
สาธุสาธุสาธ
สาธุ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 
ุ อืม อืม
เดี๋ยวเราตรวจสอบก่อนลูกหลาน เปิด
ของใครนี่
ของใคร รวยเป็นพันล้านนี่
เป็นพันล้านอ่ะ
ลองอันนี้ดูอาจารย์ ลอง โอ้โหแรงเลย
นี่แรงมาก
แรงมากโชคดีแล้วเรา ทุกมากเลย
นี่มันตึง
ประเด็นไม่ได้ง่ายๆ
นี่นะ
เออยินดีด้วย
นี่นะคะถ้าเปิดเราก็จะมีพลังนะคะ
มีบุญสัมพันธ์กันถึงได้
ค่ะ
เดี๋ยวเรือ
คือจากไม่มีพลังจะมีพลังทันทีนะ
อันนี้รวยเลย
ปู่ให้วันนี้เปลี่ยนซิมใหม่วันนี้หลวงปู่อรวย
รวยเลย
โอ้รวยรวยรวย
รวยรวยสื่อสารได้เงินล้านจากต่างประเทศ
อืม
แสนล้านแน่นอน
แสนล้านฟ้า
แสนล้านแน่นอน
<laughs>
สาธุสื่อสาร
อันนี้ทั้งกระเป๋า
มีพลังทุกอย่างนะคะ ถ้าอย่างนี้คือมีพลังทุกอย่างนะคะอ่ะของพี่
อยากให้มาทำให้
รวยรวยรวยพลัง
เฮงๆปังๆเลยค่ะ
ปัจจุบันใจด้วยวันนี้เลยที่เขาเปลี่ยน
รวยเลยรวยมาสายอันนี้
รวยค่ะรวย
จากไม่จริงไม่กี่ร้อยไปถามดูใหม่ดิ
นี่ นี่รวยแน่นะรวยแน่นอนเลย รวยทุกคน
โชคดีนะลูกเข้ามาดูแลพี่เนาะ
นี่ของใครรวยแน่นอน
ได้รวยกันแล้ว
โอ้โห
นี่นะค่ะรวยค่ะรวยรวย
รวยทรัพย์รวย
ถ้าได้เปิดใช่ค่ะถ้าได้เปิดดวงแล้วคือ
นี่เลย
เอาของลูกสาวโอ้เงินตีกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ลูกสาว
โอ้โห
นี่นะของใครบ้าง
หน้าของหมวย
เนี่ย
นะคะใบนี้ยังไม่เคยปลุกเสกค่ะอาจารย์
โอ้โหแหละ
อ๋อเฮงแล้วเฮงแล้วเฮงละมาสะพายออกงานได้ละทิ้งไว้นานละเนี่ยไม่ค่อยได้ปลุกเสกนะคะใบนี้ครั้งแรกนะคะ
แรงเลย อันนี้ของใคร
ของหนูค่ะ อ่ะให้อาจารย์ทำ
ของเรา
ให้อาจารย์ทำพลัง
โอ้ยกไม่ไหว
อย่าไปทิ้งแล้วนะนี่
สวย
นี่แว่นอ่ะ
แว่นของใครคะ
ของพอ
ของพี่